BBC สื่อชั้นนำรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเดินหน้ารัดเข็มขัดเรื่องงบประมาณอย่างต่อเนื่อง หลังจากลดการแจกตั๋วฟรีเกมยูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ให้แข้งปีศาจแดงเหลือเพียงคนละ2ใบและอาจไม่มีพิธีจัดขบวนรถแห่หากได้แชมป์หลังได้ส่วนแบ่งตั๋วจากยูฟ่าจำนวน 15,000 ใบ สตาฟของแมนยูไนเต็ดจะไม่ได้รับแจกตั๋วในเกมดังกล่าวเหมือนอดีตเพื่อเก็บเอาไว้จำหน่ายให้กับแฟนบอลโดยบอร์ดบริหารปีศาจแดงมีนโยบายจัดอีเวนต์ในย่านใจกลางเมืองแมนเชสเตอร์แทนและแจกเครื่องดื่มฟรีคนละ2แก้วขณะที่ผู้ติดตามจะต้องเสียเงินซื้อเครื่องดื่มเพิ่มนอกจากนี้แมนยูไนเต็ดตัดสินใจจำกัดการมอบตั๋วนัดชิงยูโรปาลีกให้นักเตะแต่ละรายเหลือคนละ2ใบเท่านั้นแต่หากต้องการได้ตั๋วเพิ่มพวกเขาก็สามารถจ่ายเงินซื้อได้คนละไม่เกิน10ใบและจะต้องควักเงินจ่ายค่าเดินทางให้กับเพื่อนหรือญาติเองอีกด้วยรายงานอ้างด้วยว่าหากแมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์มาครองได้ก็อาจไม่มีพิธีแห่ถ้วยแชมป์เนื่องจากหลังจบฤดูกาลพวกเขามีกำหนดบินสู่เอเชียในอีกไม่กี่วันให้หลังเพื่อลงเล่นนัดพิเศษ2เกมที่มาเลเซียและฮ่องกงโดยมีแนวโน้มว่าแข้งปีศาจแดงอาจจัดปาร์ตี้บาร์บีคิวที่สนามซ้อมแคริงตันฉลองความสำเร็จแทนหากเอาชนะสเปอร์สได้
ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN